ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สาม เกมฟรีนะครับ และตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผม karosPPM ฮะ เกมแรกในวันนี้ก็คือเกม The Parking Lot แปลเป็นไทยก็คือที่จอดรถผีสิงครับผม อย่าลืมกดไลค์ติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยฮะ ฮะ นี่ผมเอารถของตัวเองจอดไว้ตรงไหนเนี่ย เอา นี่หอยหลอดจำที่จอดรถตัวเองไม่ได้ งานเข้าแล้วเพื่อนอย่างน้อยจำฉันได้เปล่า กด K เพื่อหากุญแจรถ อ๋อ อ๋อ โอเค อยู่ทางนั้นฮะ เดี๋ยวก่อนเกมมันไม่มีเปิดหรือว่าอะไรประมาณนี้เลยเหรอเนี่ย เข้ามาปุ๊บมันเอากูมาโยนใส่ลงจอดรถผีสิงนี่เลย อันนี้ปะสีส้มเนี่ย อืม นั่นคืออะไรกันวะเนี่ย เมื่อกี้คือสาบานได้เลยว่ารถผมน่าจะอยู่แถวนี้สิ ยับ สหาย รถมันไม่ teleport ได้หรอกนะ ถ้าเกิดไม่มีคนนั่งอยู่ข้างบนน่ะ ว่าแสงนี่ไม่ใช่แสงของรถเองแล้วแหละสหาย อืม มันต้องมีคนแกล้งผมอยู่แน่ๆเลย เฮ้ย โย่ เด็กที่ไหนแล้วพี่เลนมาฮะ กุ๊บ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะนี่ไม่ตลกนะเว้ย ยับ ไม่ตลก เดี๋ยวนี้คลิปแกล้งกันถ่ายลง YouTube ไม่ได้แล้วนะเว้ย YouTube ไม่ให้มึงอัพคอนเทนต์นะ เอาล่ะขอเช็คตรงนี้ก่อนแป๊บนึงว่ามีอะไร เหมือนว่าไอ้ตรงเสาอันนั้นมันจะร่วง โอเค ไม่น่าจะมีอะไรหรอกครับผม เราต้องไปตรงนู้นสินะเฮ้ยมึงเด็กแถวไหนวะเนี่ย เฮ้ยแกล้งคนทำมาหากินไอ้เลว เดี๋ยวเหอะ โอ้ ตกใจ โอเค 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 เวนดิโก้ เวนดิโก้ ตัวโคตรใหญ่เลยแม่เจ้า อามสหายใจเย็นเพื่อนอามรถมีเยอะแยะอย่าเพิ่งมาเอารถกู ผมต้องรีบหนีไปจากที่นี่โดยด่วน เออ ใช่ ไฟน่าจะติดแล้ว ตอนนี้ผมน่าจะใช้ลิฟต์ได้แล้ว เอ้า นี่กูเดินมาถูกทางแล้วเนี่ย perfect แล้วทำไมรถมาจอดอยู่ตรงนี้ หลบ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 ข้างเพื่อนถ้ารถมันขับเข้ามามึงหลบเข้าข้างโอ้ยตกใจหมด เพิ่งรู้เนี่ยว่าปีศาจเวนดิโก้ มีความเชื่อมโยงกับรถด้วยเจค่ะ นั่นแหละเปิดท้ายก็เข้าไป แม่ผมรู้สึกหรูซะเหลือเกินฮะ เหมือนกับได้เป็นคนเด่นคนดังคนมียศถาบรรดาศักดิ์อ่า perfect ฮะเอาล่ะรีบลงลิฟต์ดีกว่า ผมคิดว่าผมได้ยินเสียงบางอย่าง โอ้เวรกรรมควรหาทางอื่นลง เอ่อลิฟต์ก็น่าจะยังลงได้อยู่นะเพื่อน เปิดดิ ฝั่งนู้นล่ะ อ้าวคุณตาย ฮะกูโดนอะไรตายเมื่อกี้กูเดินใกล้ขอบด่านเกินไปแล้วเผลอลื่นแล้วก็ร่วงลงตึกนั่นหรือว่ารถนั่นไหลมาทับตีนแล้วก็ตายเลย What? โอ้โหเล่นใหม่พระเจ้าช่วย เอาล่ะมา คราวนี้เราจะไม่ไปยุ่งกับตรงนั้นอีกเด็ดขาดเราจะเดินหาทางลงโง่ๆไปเลย ควรหาทางอื่นลงก็น่าจะเป็นที่ลงแบบปกติธรรมดาแหละที่ รถเขาขับขึ้นมาน่ะ ตรงที่รถเขาขับขึ้นมาเขาเรียกว่าอะไร วนขึ้นใช่ไหมวงเวียนขึ้นตรงนี้ปะ อ่านบ อ๋อน่าอยู่ฝั่งนั้น โอ้ รถกูจอดอยู่คันเดียวเลยโคตรจะไม่น่าสงสัยเลยเพื่อนลานจอดรถที่ไหนชั้นบนเต็มชั้นล่างมีอยู่คันเดียวเนี่ยกับดักชัดเจนเลยเพื่อน กระโดดลงข้างล่างเหอะถ้ามึงเอาคอลงขามึงก็ไม่หักละเพื่อน กูฉลาดอะไรแต่เกมนี้ไม่ให้ผมกด spacebar โหลดไปข้างนอกได้ฉะนั้นก็น่าจะต้องวิ่งมาตรงรถนี่แหละ ถ้ารถนี่ไม่ขับเหยียบผมก็น่าจะแบบ จู่ๆแวบหายไปแล้วก็มีตัวอะไรมาแทนที่อ่ะ อ่า ไฮ อ่าเพื่อนโทษทีกูเคยเห็นแบบนี้ในฮอนพับฉะนั้นได้โปรด please ทีละตัว What? จบแล้วล่ะถือว่าใช้ได้ฮะ ถ้าไม่ติดถือว่าสั้นเกินไปนิดนึงนี่เกินสี่นาทีไหมเนี่ย เอาล่ะเกมต่อไปครับผมเกมที่สองในวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า Roomt Before the Dark ฮะเกม cute ๆกับเพื่อนตัว cute ๆของเราฮะดูหน้ามันเลย cute ปะล่ะ cute มากฮะน่ารักกว่าอีนี่เยอะเลยเกมนี้มีชื่อไทยว่าห้องก่อนที่จะมืดครับผมเอาล่ะปาเข้าเกม เอ่ออ๋อ เอาแบบนี้มั่งไม่ได้หรือไงอีเมียว ดูหน้ามันไว้มึงดูหน้ามันไว้ น่ารักละสิอ๋อ กด E เพื่อคุยกับกระต่ายน้อย หนูหิวแล้วเกินไปหาของมาให้หนูกินได้เปล่า อืมก็ได้นะตอนนี้หนูอยากกินคัพเค้กมาก คุณมีสักนิดหนึ่งหรือไม่โอ้ยมีมีอะไรก็ได้เพื่อนน้องหน้าตาน่ารักขนาดนี้หากินกับนางได้เลยเนี่ยอัพคลิปลง YouTube ไปกับ TikTok แฟนคลับเป็นแสนเป็นล้านโอเคครับเค้กใช่ไหมได้อีเมียวมึงไปเอาคัพเค้กให้มันอะไรปะคัพเค้กคัพเค้ก ติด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 โอเคคัพเค้ก อันนี้เหรอ อืมอะไรแต่ก่อนอื่นผมขอสำรวจรอบๆนี้ก่อน โอเคหมอนกระต่าย เตาแก๊สเกลือไมโครเวฟมีอะไรซุกซ่อนอยู่หรือเปล่า โอ้ มีด The fuck มีดหายไปไหนแล้ว อ้าม ถ้าเปิดผมต้องใช้ตอนหลังนี่เรียบร้อยเลยเนี่ย มีดกูอยู่ไหนแบบเออล่ะก็ โอเคมีเทียนโอ้โรแมนติกนะเนี่ย เออแล้วก็มีอะไร อืม มีบางอย่างบอกผมว่าบ้านนี้มีอะไรชอบมาพากลฮะเอาล่ะก็ผมจะแกล้งทำเป็นไม่เห็นไม้ที่กั้นประตูนั่นอยู่แล้วก็ทำตัวเป็นมนุษย์ที่ดีแล้วก็รับใช้นางกระต่ายนั่นครับผม เอาล่ะท่านกระต่ายสุด cute overlord ข้าวคัพเค้กมาให้แล้ว อืมอร่อยมาก แล้วไงต่อ หนูเบื่อเหลือเกินหนูอยากเล่นอ่ะ หนูต้องการเพื่อนที่จะมาเล่นด้วยคุณมีเพื่อนอยู่แถวนี้หรือเปล่า มีแต่เล่นกับนางเลยเอาล่ะถ้าเพื่อนก็น่าจะเป็นตุ๊กตาตัวนี้แหละ อานี่สหาย อืมหาใหม่ให้อีกคนได้ไหมเขาน่าจะไม่อยากเล่นคนเดียว จ้าจ้าจ้าอีกตัวอีกคนอีกสิ่งหนึ่งอย่างนั้นเหรอก็น่าจะตุ๊กตาเป็ดป่ะเหมือนผมเห็นตุ๊กตาเป็ดในห้องอ่าไม่ไม่ไม่ตัวนี้อ่า เอ้ยโยเอาไปอีกตัว อืมหนูทำยังไงกับเพื่อนใหม่สองตัวนี้ดีนะอ่าฮะคิดออกแล้ว พอมีปากกา marker ที่ไหนหรือเปล่าหนูต้องการจะวาดอะไรสักอย่างหนึ่งโอเควาดอะไรก็ได้เชิญเลยจ้าจะเล่นเกมวาดภาพอะไรก็ได้ขอแค่ภาพที่วาดนั้นไม่ใช่เพนตาแกรมหรือว่าตรา summon ปีศาจกระทูรูจากโลกมืดและมิติอื่นนะโอเคป่ะเพราะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นกูมีไม้กางเขนนะบอกไว้ก่อนแล้วกูใช้ไม้กางเขนเซียนมากเลยนะ อาจารย์ดูมสเลเยอร์กูฝึกมาไว้แล้วโอเคปากกา marker ปึ๊บ เอาล่ะนี่ครับปากกา marker ท่าน overlord ครับขึ้น เออเออตอนนี้ทุกอย่างเริ่มมืดแล้วหนูต้องการขอ ทำไมจู่ๆเพลงมัน น่ากลัวขึ้นวะเออเคอยากอยากได้เทียนใช่ปะอยากได้เทียนใช่ปะแม่หนูฮะก็ถ้าเกิดกลัวเทียนมาให้ได้โปรดยา summon ตัวอะไรในห้องนี้กับสามคนโอเคนะ ไว้ใจได้ปะเนี่ยไม่รู้นะว่าหลอนคิดยังไงแต่ที่แน่ๆเสียงเพลง background เริ่มจะไม่ชักมาพากลละ เอาล่ะเทียนเทียนเทียนผมไว้ใจนางได้ปะผมว่าผมไม่น่าจะไว้ใจนางได้หรอกฮะนางน่าจะไม่ใช่กระต่ายธรรมดาแน่นอนเลย เพราะกระต่ายธรรมดาหน้าตาไม่รักขนาดนี้หรอกฮะดูความ cute ของนางดิเอาล่ะรับไป อืมจะว่าไปเธอไม่เกลือหรือเปล่า หนูต้องการสำหรับภาพเขียนของตัวเอง ภาพเขียนที่ไหนใช้เกลือวาดแม่นางเอาล่ะเกลือก็เกลืออยู่แถวนี้แหละโอ้เกะกะไม่น่าดึงลงเลยภาพแถวนี้ เออันนี้ป้าเกลือ อันไหนเกลือไหนพริกไทยเนี่ย ปิดประตูเองได้ด้วย คุณเอ่อ มีไม้กางเขนที่ไหนสักที่หนึ่งหรือเปล่าแค่ถามเฉยๆนะ ฟันหล่อนเพิ่มมาเขี้ยวหนึ่งหรือเปล่าอ่าอันนี้กูไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมน้องไต่น้องไม่ได้หลอกพี่มา summon ซาตานแป๊บ รู้อยู่นะว่าหล่อนน่ารัก อ่ะ แต่คงปล่อยไว้ไม่ได้เมื่อกี้เห็นมีดแถวนี้ อ่ะ น้องไต่ มึงเป็นฝ่ายมืดอย่างนั้นเหรอมึงอยู่กับปีศาจใช่ไหมผมสามารถจัดการนางได้ก่อนหรือเปล่าเพราะตอนนี้เพลงเริ่มหลอนสยองละใหญ่แล้วโอเคใช้มีดกับนางไม่ได้แฮะเพราะว่าผมน่าจะต้องทำ quest ของนางให้ถึงระดับหนึ่งก่อนแน่เลย อันนี้ไม้กางเขน อีเมียวมึงมึงน่ารักที่สุดละ มึงไว้ใจได้ที่สุดละเอาล่ะแม่นางถึงจะหน้าตาน่ารักขนาดไหนนะแต่ถ้าเกิดมึงเป็นปีศาจกูไม่ไว้หน้านะบอกไว้ก่อน อ่ะ อันนี้ไม้กางเขน หนูต้องการเนื้อไปหาเนื้อให้หนูหน่อยโอเคได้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  มึงคงไม่ทำให้กูกลายเป็นเนื้อนะคงไม่ summon ตัวอื่นมาแล้วก็สวาปามกูนะมึงคงไม่ทำให้สองตัวนั้นหายใจได้แล้วก็ลุมกินโต๊ะกูนะ อันนี้เนื้อแช่แข็งสหายแล้วดูเหมือนว่าจะขึ้นลาละสามรอบนะเมื่อเนื้อสเต็กเน่าๆนี่ทำสวนเห็ดได้เลยเนี่ย สิ่งสุดท้ายที่ฉันต้องการก็คือมีดมันอยู่ที่ใดสักที่นึงนี่แหละในครัวฮะไม่ใช่ในครัวแต่อยู่กับกูนี่แหละ ถ้าเกิดตุกติกนะไอ้ไต่ถ้าเกิดตุกติกนะกูจะให้มะเหมียวฟาดมึงอีเหมียวถืออาวุธไว้ ถือไว้ ในที่สุด โอ้ ไฮ ออกออกออกรีบออกรีบออกอย่าเพิ่งตัดเครดิตรีบออกจากห้องนั้นก่อน กูว่าละกูว่าแล้วหน้าตาเนี่ยรักอย่างนี้ไว้ใจไม่ได้ถ้าจะให้คนดีมันต้องอุบาทอย่างกับอีนี่แล้วก็ไอ้นี่นักปราบผีที่แท้จริงหน้าตาดีไม่ได้ฮะเอาล่ะเกมต่อไปเกมสุดท้ายในวันนี้ครับผมมีชื่อว่า Office Elevator ซึ่งในเกมนี้จะมีสหายเก่าที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันโผล่มาด้วยเอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเกมเลยแล้วกันอันเกมนี้ไม่ฟรีนะครับผมเกมนี้ซื้อใน Steam เก้าสิบเก้า บาทหรือว่าหกสิบสาม บาทนี่แหละผมลืมละ โอ้โหโอ้โห มึนและเมาเกิดอะไรขึ้นกับตากูเนี่ยนี่ตากูเป็นกล้อง วี เอช เอส เหรอทำไมภาพกูทั้งสั่นทั้งส่ายขนาดนี้เนี่ยแล้วหล่อนเป็นใครเออนี่ผมรู้ว่าคุณกำลังยุ่งอยู่นะแต่ว่าผมต้องการถามคุณอะไรสักอย่างหน่อยมีชายส่งของคนหนึ่งเอาของมาให้ที่ออฟฟิศนี้ แล้วดูเหมือนว่าเขากำลังรอคุณอยู่ที่ที่จอดรถอะนะได้โปรดไปรับมันมาแล้วก็เอาทิ้งไว้ที่ห้อง เอช อาร์ นะครับผม ผมจะรออยู่ในห้องของผมมาพบผมหลังจากที่คุณเสร็จงานแล้ว อ้าวอีหอยหลอดอันนี้หัวหน้าของเราใช่ปะเนี่ย ยับผมว่าน่าจะหัวหน้าแหละฮะโอเค ได้เลยบอสเดี๋ยวจะไปเอาแพ็กเกจขึ้นมาให้นะบอส เอ่อ ห้องไหนนั่นอยู่ตรงไหนเนี่ยฉันทนไม่ได้อีกต่อไปแล้วไม่มีอารมณ์คุยด้วยไปพ้น <laughs> ทำไมตัวเรานี่คือมีคนรักคนไข้เยอะขนาดนี้วะเนี่ย อืมอะไรแล้วถ้าเกิดเป็นพานโรงล่ะ เฮ้ยวันนี้พนมเมียเป็นไงบ้างวันนี้ ฉันต้องการทำความสะอาดส่วนนี้ของออฟฟิศหน่อยนะฉะนั้นอยากจะถามหน่อยว่าเธอเห็นไขควงของผมหรือเปล่า อ่าไม่เห็นฮะลุงแต่อย่างน้อยลุงก็เป็นคนเดียวที่พูดกับผมแบบปกติ โอ้ว่าไง ผมแค่นั่งทำโค้ดของตัวเองอยู่ตรงนี้ช่วงนี้ผมยุ่งเหลือเกินที่จะต้องมานั่งโปรแกรมเกมของตัวเองในช่วงพัก ขิงใช่ขี้ขิงอีหอยหลอดมึงเป็นโปรแกรมเมอร์มึงเอาเวลาไหนไปทำเกมวะ ทั้งชีวิตบอสไปสูบวิญญาณมึงให้มาทำงานโปรเจกต์บริษัทเรื่อยๆแหละอีหอยหลอดเป็นไปไม่ได้ impossible อิจฉาอิจฉาอิจฉาคนมีเวลาว่างเชื่อ เอาล่ะก็ ไป ผมต้องไปเอาแพ็กเกจที่ลงอันนี้รถ และดูเหมือน อันนี้ห้องน้ำหญิงใช่ปะ เฮ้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  เฮ้ อย่าหาทำนะครับผมทุกคนเอาล่ะผมจะลองคุยกับผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างในนี้ดูเอ๊ สวัสดีคุณผู้หญิง จะพบเธอในห้อง เอช อาร์ อีกเอ๊ะเดี๋ยวก่อนอันนี้อันนี้คนเมื่อกี้เหรอ อ๋อพ่อหนุ่มคนเมื่อกี้ใช่กูนึกว่าอะไร <laughs> กูเปิดประตูในขณะที่เองอึอยู่ได้ด้วยเหรอเพื่อนก็อึระวังนะสหายระวัง tentacle ด้วยมันจะโผล่มาจากส้วมแล้วดึงมึงลงไปนะบอกไว้ก่อนน่ากลัวมาก สวัสดีคุณผู้หญิงหงุดหงิดเหลือเกินฉันหวังว่าพวกเราน่าจะมีห้องน้ำแยกกันนะอ้าวเหรอนี่ไม่ใช่ห้องน้ำแบบแยกหญิงชายกันเหรอแป๊บช่างมันเถอะถ้างั้นไป อันนี้คือน่าจะเป็นหน้าประธานบริษัท เอ่อ useless ไร้ประโยชน์แล้วก็อันนี้คนกินให้ไหม สวัสดีสหาย รีบโปรดไปพ้นฉันอ้าวกรุณาไปให้ห่างๆแล้วให้เวลาส่วนตัวพวกฉันเถอะค่ะโอเคโอเคได้ได้ผู้หญิงในเกมนี้ไม่น่าคบสักคนฮะช้ำแม่มได้อ่ะมาดู ประตูล็อกอยู่ กำลังจะเข้าไปฟังเลยว่ากูจะโดนด่าหรือเปล่าไปทักเขาเนี่ย นี่คือใครเนี่ยประธานบริษัทอย่างนั้นเหรอเอ้ยโย สวัสดีโฮมี่ เย็นนี้ไปหาอะไรแดกเปล่าท่านประธานที่เคารพด้วยความเคารพครับท่านประธานวันนี้ไปทำอะไรมาหน้ามึงดูไม่จืดเลยเมียกระทืบแล้วไล่มานอนออกบ้านเหรอครับผมต้องเสียใจด้วยความเคารพครับผมเคารพท่านประธานเหลือเกินเฮ้ยนี่ ผมรู้นะว่าตอนนี้คุณยุ่งอยู่แต่ผมมีบางอย่างที่อยากให้คุณทำ มีชายคนหนึ่งเอาของมาส่งที่ออฟฟิศเขารออยู่ตรงนั้นไปที่ห้อง เอช อาร์ โอเคโอเคโอเคคนเดิมคนเดิมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ได้หรอกน่าจะอันเดิมฮะ เอาล่ะผมอยากเล่นเกมนี้ให้มันแบบจบๆไปเพราะตอนนี้กูเริ่มปวดตากับเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นละ ไป ผมไม่แน่ใจว่าลงจอดรถไปทางไหนนะแต่ถ้าเกิดคิดจาก logic เกมมันก็คงอัตโนมัติให้ผมแหละมั้ง อยากปิดอันนี้จริงๆเนี่ยปิดเอฟเฟกต์เนี่ย move look interact flashlight space jump crouch shoot เอ้ยเดี๋ยวมีปุ่ม shoot ด้วยมีมีปุ่มยิงปืนด้วยเหรอเนี่ย อันนี้ปะแพ็กเกจ อืมมันคือกล่องอะไรทำไมพอหยิบขึ้นมาแล้วไซส์มันเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้ อะไรช่างมันแต่เอาขึ้นไปข้างบนก่อน ผมว่านี่คงไม่เป็นสารพิษอะไรสักอย่างเอาใส่กล่องมาแล้วทำให้คนทั้งบริษัทได้กลายพันธุ์แล้วก็เป็น patient zero ของ ไวรัสอะไรสักอย่างนะท่านประธาน ไม่งั้นท่านประธานไม่คูลนะบอกไว้ก่อน What the f เกิดอะไรขึ้น ฮัลโหล ท่านประธาน ไอ้ท่านประธานที่เคารพ มึงอยู่ไหนไอ้ท่านประธานที่เคารพ ฮัลโหล ล็อกทุกทางล็อกทุกที่เหมือนว่าผมจะต้องหาเครื่องปั่นอ๋อเมื่อกี้เห็นกุญแจ โอเคอันนี้กุญแจห้องไหนวะแล้วเครื่องปั่นไฟมันอยู่ห้องไหนเนี่ย ห้องท่านประธานปะท่านประธาน นบไม่สามารถเปิดได้เพราะประตูเป็นประตูนิ้วสัมผัสต้องมีไฟฟ้าเท่านั้น อ่าเอามือโง่ๆกับกุญแจงัด ได้ไหม โอเคแต่ตรงนี้เปิดได้ละ ฮัลโหล โอ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ Which is that ทุกคนไหนไปไหนหมดเนี่ย สวัสดีครับ ไซเรนเฮด ไฮ วันนี้ไปให้มึงมาทำอะไรในเกมนี้ไอ้เวนโอ้ตาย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  I'm dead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  I'm so dead โอเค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  Siren Head มาทำอะไรที่นี่เนี่ยเออ แต่จะว่าไปมึงเตี้ยลงเยอะมากเลยนะครั้งสุดท้ายล่าสุดที่ได้เห็นเอ็งสูงเกือบตึกสิบชั้น แถมแหกปากทีไม่มีอะไรเหลือซากเลยอะ ไม่สามารถเปิดประตูได้ตอนที่ไฟยังดับอยู่แล้วกูจะไปเปิดไฟยังไง อะไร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 ต้องเปิดไฟตรงไหน พาลงอยู่หรือเปล่าถ้าพาลงอยู่ผมน่าจะให้เขาช่วยได้ ละตรงนี้ โอ้ คุณลุงพาลงแต่ สหาย โทษทีที่ลงโอ้โหเลือดแต่อาบเลยโอ้ มันเอานิ้วจิ้มกูทีมันไส้แตกขนาดนี้เลยเนี่ยในแพ็กเกจนั่นมีอะไรมันต้องมีสารพิษที่ทำให้ผมเห็นภาพหลอนแน่เลยเอาล่ะอีคีย์การ์ดนี่ใช้กับห้องอะไรอะ ห้องพาลงปะห้องพาลงน่าจะมีสวิตช์ไฟอยู่ โอเค เดี๋ยวจะว่าไปห้องพาลงอยู่ไหนวะ อันนี้เหรอ โอ้โอ้โอเค หนึ่งสี่สาม โอเคเปิดติดยังเปิดติดยัง น่าติดแล้วแหละน่าติดแล้วแหละ เอาล่ะสหายได้โปรดอย่ามีหูดีเหมือน Siren Head เวอร์ชัน original นะแม่งกูทำลำโพงโง่ๆมายิงมึงหูแตกนะโอเค ทำไมตรงไหนก็มีเลือดเต็มไปหมดเลยเนี่ยไอ้นี่มันกัดพานลงแล้วพานลงหนีมาในนี้เหรอ โอเคผมต้องหา screwdriver toolbox password last สาม digit of the office phone number อ่า เบอร์โทรออฟฟิศคือเบอร์อะไรเนี่ยตัวละครกูรู้หรือเปล่าเนี่ย สอง เก้า ห้าโอเคโอ้โหโชคดีเหลือเกินที่จำได้แต่จะว่าไปลุงพาโลเมื่อกี้ลืมได้ไงว่าไขควงตัวเองอยู่ตรงนี้ ทั้งทั้งที่ อยู่ในกล่องอุปกรณ์ตัวเองแท้ๆแต่ละคานตามรอยเลือดนั่นที่น่าจะเป็นรอยเลือดของพานลงที่หมดชีวิตไปแล้วเข้าไปข้างในนั่นเพื่อน ไปยังไงวะ กูเข้าไปยังไงอะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น โอ้ รอดได้ไงวะ ปาฏิหาริย์กูรอดแบบปาฏิหาริย์มาก ประเด็นคือมันไม่มีเสียงเท้าเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน โอ้โหแล้ว คนที่อึอยู่ตรงนี้ก็แตกอีกคน เวรกรรม ออกไปข้างนอกกูเจอมันเซอร์ไพรส์แน่เลยอะ ประตูถูกล็อกอ๋อต้องกลับไปทางเดิม กูจะกลับ เดี๋ยว จะกลับไปทางเดิมยังไงในเมื่อมันออกไปตรงนั้นไม่ได้ โอ้ จะบอกว่าตรงนี้มีทางลับ อะ กุญแจใครมันเอากุญแจห้องน้ำมาทิ้งไว้ในนี้เนี่ยเป็นไอเดียที่ไม่ดีอย่างแรงเลยสหายแล้วกูก็ติด อย่าบอกนะว่าผมต้องรีเกมใหม่ อืม อืมอ่าต้องรีใหม่ perfect perfect speed run โอเครหัสเดิมปะ สอง เก้า ห้าโอเครหัสเดิมโอ้คอยยังชั่วเอาละ ไป แล้วก็มาหยิบกุญแจในนี้ ติดอีกแล้ว <laughs> อย่าติดนะลีดอย่าติด เก็บ อ้าว รอบสุดท้าย ถ้ากูติดอีกพอกันทีเกมนี้ มา Yes ในที่สุดกูก็ได้เล่นเกมนี้แล้ว ป่ะได้กุญแจแล้วคีย์การ์ดนี่ใช้กับห้องไหน ห้องชมพู เอาล่ะไหนดูซิห้องนี้มีอะไร Boss room key code key code ของห้องบอส even นี่คู่ใช่ไหมเลขแรกเป็นจำนวนคู่เลขที่สองก็คือครึ่งหนึ่งของเลขแรกแล้วเลขที่สามก็คือเลขเบิ้ลของเลขแรกรวมกันได้สิบสี่ ถ้าเกิดเป็นเช่นนั้น จำนวนคู่ครึ่งหนึ่งของจำนวนคู่คือสองแล้วก็คูณสองก็คือแปด โอ้ย easy นี่เรียกว่า puzzle ละสหาย โอเค อะไรเออ เราต้องหาอะไรเรามาหาอะไรในห้องบอสเนี่ย ท่านประธานที่เคารพครับกูมาหาอะไรในห้องมึงครับ มันน่าจะมีอะไรสักอย่างลิ้นชักนี่ปะนบ รอยเลือดอ๋อปืน เราจะต้องเอาไปยิงไอ้ตัวนั้นเหรอ โอเครับทราบฮะแล้วคนอื่นหายไปไหนหมดมีแค่รอยเลือดโง่ๆเนี่ย ไม่มีร่างไม่มีอะไรมีแค่รอยเลือด ไว้ใจได้ปะเนี่ย ไม่ใช่ว่าตอนนี้ผมแบบดมแก๊สอะไรสักอย่างที่มาจากกล่องแล้วเห็นภาพหลอนแล้วสิ่งที่จะทำก็คือตอนเนี้ย ก็คือยิงคนในบริษัทในตอนมืดอย่างนั้นเหรอ มันเป็นอย่างนั้นแน่เลยอะไร ผมจะต้องไปยิงกับมันในห้องนั้น โอ้เหมือนเหมือนมันจะเดินมาห้องไหนวะ เดินไปไหนเดินไปไหนอย่าเลี้ยวมานี้นะอย่าเลี้ยวมาทางนี้นะ เก็บทางนู้น เออสวย สวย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 อะไรยิงตูดมัน โอเค โอ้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  อ่าผมเลือกที่สู้กับมันผิดทางแล้วฮะ ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดง่าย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  ทางคอขวด yes ผ่านแล้ว อ่า ท่านประธานบอกครับอย่าบอกว่าผมเห็นภาพหลอนและยิงท่านประธานจริงเนี่ยเรียบร้อยเรียบร้อยบริษัทโดนซาโบทาจแล้วกูโดนโบยคดีให้อีกใครก็ตามที่เล่นของแล้วแบบ ใช้มนต์ดำกับ ไอ้กองนั่นมึงทำได้ผลมากไอ้เลวไอ้ชั่ว งานเข้าแล้วเนี่ยติดกูตัวกูไปทั้งชีวิตแน่นอนเลยกูต้องรู้สึกผิดมากแน่ๆ อ่า คุกไหนเขาจะรับกูเนี่ย ว่าแล้ว <laughs> จบเท่านี้เองเหรอวะนี่ไม่คุ้มค่าการที่กูเล่นสามรอบเลยด้วยซ้ำไปอีหอยหลอดรอบที่สี่โชคยังดีไฟดับกูก็เลยไม่นับอีหอย เออถ้าเกิดรอบที่ห้านั่นผมติดผมเลิกเล่นเกมนี้จริงๆนะ <laughs> แต่โชคยังดีที่รอดออกมาได้เวรกรรมเอาล่ะนั่นก็เป็นทั้งหมดของสามเกมผีในวันนี้นะครับผมไม่ใช่สามเกมฟรีครับเพราะเกมนี้เสียตังค์ครับผมใช่ฮะสองเกมก่อนหน้าฟรีเกมนี้เสียตังค์โอเคจะไม่พูดอะไรต่อแล้วเอาล่ะขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับตอนนี้ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีฮะ